สวัสดีครับ อาจารย์มาตัดเถาจิงโจ้เถาจิงโจ้เนี่ยเถาเชือกเขาอะ เนี่ยเถาใหญ่ๆครับเนี่ย ไม่ได้ตัดตั้งแต่ก่อนน้ำท่วม มันขึ้นต้นพยุง เนี่ย มันต้องคอยตัดบ่อยๆไง อาศัยคนอื่น ไม่ได้ครับอาจารย์ต้องทำเอง มีผู้ช่วยมีลูกน้องแต่บอกเขา เขา ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ คือเขาก็ไม่ทำ แบบนี้หรอกครับ เนี่ยยาก คือการ ที่จะ สามารถให้คนอื่นมาทำงานให้เราได้อย่างละเอียดละออมันไม่ใช่ง่าย เนี่ยมันล่ามไปทั่วสวนแล้วครับ เนี่ยเห็นไหม ตัวร้ายเลยเถาจิงโจ้ ต้องตัดนี่ตัดแล้วแหละ ตัดเถาใหญ่ออก เดี๋ยวดูต้นนี้ โอ้โหดูสิ นี่พยุงนะเนี่ยเนี่ยพยุง นี่ต้น ต้นไอ้สะเดา เนี่ยดูเถาจิงโจ้ ตัวร้ายกาจ มันจะต้อง เอา ออกให้หมด ไม่เอาออกมันโอ้โหมันเยอะมากเลยล่ะ มันมีทุกต้นเลย มีทุกต้นนะครับเนี่ย นี่ก็มี อาจารย์เคยบอกให้คนอื่นทำไม่สำเร็จหรอก อาจารย์เคยทำอยู่ จะต้องมาทำครับเพราะว่าเราทำละเอียดกว่าเราเก็บตามราก ตามไปเลยว่ารากไปทางไหน เราก็จะตามเก็บไปเรื่อย ไม่ใช่ว่า ตัดแล้วก็แล้วกันมัน อยู่ก็ขึ้นอีก โอ้ยโห เนี่ย อืม เหมือนนี่ มันเถาจะเขาไอ้เถาวัลย์เลยนะ เนี่ย โอ้โห เป็นเถาเหมือนตะบองไอ้ไอ้นี่เลย เออ อืม เถาวัลย์อะพูดง่ายๆแล้ว ตัดสูงจะเดี๋ยวเข้าตาตาบอดเลย จารย์ไปหาไปโรงพยาบาลหาหมอหลายเที่ยวแล้วไอ้เถาจิงโจ้นี่แหละยางครับ ยางมันเข้าตายางมันเป็นกรด ไอ้พวกยางไม้ทุกอย่างที่มันเป็นสีขาวๆเป็นกรด โดยเฉพาะไอ้เถาจิงโจ้มันเป็นมีพิษครับ มีพิษ ตอนนั้น มีคนเข้ามาขอเขาบอกว่า เขาจะเอาไปเลี้ยงแพะ อาจารย์ก็เลยถามเขาแพะกินได้เหรอ ที่จริงมันน่าจะกินไม่ได้นะมันมีพิษ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้เหมือนกันนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวมันไม่น่าจะดีเท่าไหร่ แพะเขากินที่ดีก็คือ เขามาขอไอ้ต้นกฐินอาจารย์ แต่กฐินอาจารย์ไม่ให้ไง อาจารย์ไว้ทำปุ๋ย ถ้าต้นใหญ่อาจารย์ก็เอาไว้เผาถ่าน เราปลูกไว้เราก็ต้องใช้ประโยชน์เพราะว่า ของอาจารย์จริงๆทุกอย่าง ไม่ต้องทิ้งไงไม่มีอะไรต้องทิ้ง เนี่ยอย่างเงี้ย ขอขออภัยนะครับเนี่ย หันเร็วไปหน่อยผุหมดแล้วซุ่มท่อนเนี่ยไปทำเชื้อไฟอย่างเดียวแล้ว ที่จริงมันตอนตัดตอนแรกอะ ทั้งสวนเลยเนี่ยเขาไม่เก็บให้เลยไง ผู้ช่วยเขาตัดแล้วก็ทิ้งเลยทิ้งในสวนเนี่ยทิ้งเต็มเลย ทิ้งเต็มเลยเนี่ยมันได้โอ้โห มันได้ไม้เผาถ่านได้เยอะมากเลยนะเต็มสวนเลย เขาตัดครึ่งต้นครึ่งต้นเนี่ย ตัดสะเดาเนี่ยครึ่งต้นครึ่งต้น มันก็ได้หมดเลยเนี่ยเอาไปทำ ถ่านได้หมดเลย เหนื่อยเหมือนกันนะ เหนื่อยเหมือนกัน กว่าที่จะหาคนมาทำได้เพราะว่าอาจารย์เป็นศูนย์เรียนรู้ไงศูนย์เรียนรู้แต่ ไม่ได้เปิดสอนใครแล้วครับตอนนี้ มีแต่คนเก่ง อาจารย์ก็เลยไม่ค่อยจะสอนใครแล้วไม่อยากสอนแล้ว เครียดกับปวดหัว ก็บอกไปครับท่านใดที่มาติดตามอาจารย์มาดูแล้วก็เกิดได้ทำมีโอกาสได้ปลูกต้นไม้นะ ก็จะได้เป็นบุญร่วมกันครับ ถ้าเกิด ปลูกต้นไม้เพราะอาจารย์นะ แต่ถ้า ปลูกเพราะตัวเองชอบอยู่แล้วแล้วก็จะปลูกอยู่แล้วก็ ก็ดีครับไม่เป็นไร แต่ถ้าอาจารย์ช่วยได้ ให้กำลังใจอาจารย์เคยทำมา เกือบสิบปี นับสิบปีแล้วไม่ใช่เกือบสิบปีสิบกว่าปีแล้ว ที่สอนคน เหนื่อยครับ สอนคนให้ปลูกต้นไม้ ไม้ป่าไม้อะไรก็ได้ โดยเฉพาะไม้ป่าไม้ที่เขาห่วงห้ามปลูกไปเลย เราไปทำสวนป่าสวนป่าแล้วก็ขออนุญาตครับสวนญาติ จดทะเบียน ขึ้นทะเบียนเป็นสวนป่าแต่ตอนนี้ ตัดได้แล้ว นะ ตัดได้แล้ว ก็ดีครับ การเมืองเป็นอย่างเงี้ยดี การเมืองถ้าเกิดว่าช่วยกันนะทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะ ผ่านกฎหมายออกมา ผ่านกฎหมายออกมาอนุญาตให้ตัดได้ปลูกได้นะทั้งพยุงทั้ง ไม้ป่าทั้งอะไรต่างๆเนี่ย สมัยก่อนนะ มันตัด แล้วติดคุก แม้แต่ไม้ล้มอยู่ข้างทาง ล้มทับบ้าน ไปตัด ติดคุก อะไรก็ไม่รู้นะกฎหมาย ก็ไม่อยากจะพูดหรอกมันต้องแก้ไง มันแก้ทีนี้เขาแก้แล้วเนี่ยมันดีมีประโยชน์ครับ ประเทศไทยจะเจริญขึ้น โลกเราจะเย็น โลกเราจะไม่ร้อนมาก มันง่ายๆแก้ง่ายมันแก้อะไรยากแก้ด้วยต้นไม้เนี่ยง่ายที่สุด อย่างหนึ่งแล้วอย่างที่สองก็เรื่องรถ รถยนต์เรื่องการจุดฝอเผา เผาป่าเผาต้นไม้เผาตอซังฟางข้าวหรือว่า เผาอะไรก็แล้วแต่นะขยะนะเผาถ่านก็แล้วแต่นะ ปล่อยควันขึ้นฟ้ากันเยอะๆอาจารย์ก็เลยมาคิด คิดทำเรื่องเตาเผาถ่านไร้ควันหรือว่า ไร้ปล่องควันขึ้นมา คิดมาไม่ใช่ปีสองปีนะ โอ้อาจารย์ก็ อวดไปทำไปภาพมันคงจะไหวแล้วนะ ต้องขอโทษด้วยนะ เนี่ยเถาเชือกเขาเยอะเลยครับ มีเยอะเลย ทำไม่ค่อยไหวแล้ว เนี่ยทำไปก็ ใช้เวลาอันมีค่า เพียง น้อย น้อยหนึ่งก็ยังดีครับ เพื่อสื่อไปให้กับ ชาวโลกเพื่อสื่อไปให้กับเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆในประเทศไทยครับ ช่วยกัน ปลูกป่าช่วยกันสร้างความเย็นให้กับ โลกเรา เนี่ยโลกเราจะร่มเย็น แล้วก็ ไม้ไม่มีวันที่จะ ไร้ค่าแล้วครับ ทุกส่วนของไม้ของใบไม้กิ่งไม้ เถาวัลย์เถาไม้เนี่ยอาจารย์ก็ไม่ขนไปไหนหรอก ปล่อยมัน ปล่อยมันร่วงอยู่ตามเนี้ย แล้วเขาก็จะเป็นปุ๋ยให้กับไม้ใหญ่นี่แหละ จริงๆคนก็งงเหมือนกันนะ แค่ใบไม้ร่วงไปตามพื้นเนี่ยนะแล้วรากไม้เนี่ยมันลงไปต้องกี่เม็ด มันจะเป็นปุ๋ยให้ได้ยังไงเติมปุ๋ยลงไปได้ยังไง งงนะถ้าคนไม่เข้าใจนี่เขางงนะ แม้แต่อาจารย์สมัยก่อนก็งงเหมือนกันนะ ว่าเออ มันเติมไปได้ยังไงมันเติมได้ครับ มันก็เป็นเรื่องที่แปลก มันเติมดินเติมปุ๋ยลงไปข้างล่างสุด ลึกๆเป็นสิบสิบเมตรก็ได้ ตอนนี้ใช้เวลาไปแปดนาที ไหวๆมั่งอะไรมั่งโอ้ถ้าใครทนดูดูได้เนาะ ก็ขอขอบคุณมากเลย ฟันไปพูดไป อาจารย์ก็ลง YouTube ครับทำ YouTube อยู่ ก็อยากจะได้ตังค์สักหน่อยนึงมาค่ายทำไม้โซฟี่หรือว่า มาทำอะไรต่ออะไรนี่แหละ ตอนนี้ แค่กระปุกตัวเองมาหลายหลายล้านแล้ว แค่เฉพาะกล้องอย่างเดียวก็หลายตังค์แล้วหลายหมื่นแล้ว แค่ที่เนี่ย ที่จริงอาจารย์อยู่เฉยๆก็ได้นะ พออาจารย์ทำงานเทพแล้วไง อยู่เฉยๆก็ได้เพราะมีรายได้แล้วสร้างบำนาญให้กับตัวเองแล้ว สร้างมูลค่าให้กับชีวิตแล้ว บำนาญไม่ใช่ราชการนะบำนาญเนี่ยอาจารย์มาจาก การ เอ่อ ทำ อสังหาริมทรัพย์ นะ พวก ที่ดินพวกบ้านต่างๆนะ ประโยชน์ ต่างๆบนผืนดิน ที่กรุงเทพนะ ทำให้มันเป็นรายได้รายเดือน สมัยก่อนเขาก็เรียกว่าเสือนอนกินนะ ทำอพาร์ตเมนต์ทำบ้านเช่าทำ หอพัก อาจารย์ก็ทำ อยู่เฉยๆอาจารย์ก็มีรายได้ ถึงไม่มากนะไม่เป็นล้านก็เขาก็ นะ รายได้ก็เป็นแสนนะต่อเดือนนะ เป็นแสน แต่ก็จ่ายเยอะ ทั้งนู่นทั้งนี่ภาษีภาษีก็โอเคเนี่ยเราได้เยอะเราก็ต้องจ่ายเยอะครับ คนชาวไร่ชาวนาเนี่ย จะไม่ค่อยเข้าใจอย่างอาจารย์หรอกอาจารย์เนี่ย จ่ายหลายทาง เพราะว่ารวมแล้วเป็นปีเนี่ยมันเป็นล้านไง รายได้มันเป็นล้านมันไม่ใช่รายได้เป็น เป็นพัน คนกรุงเทพเขาทำงานทีมเขาได้แสนแสนถ้าไปรับเออ รับเหมาหรือว่า ทำงานบริษัทห้างร้าง ก็ได้เงินกันเยอะนะ บางคนก็ได้สองแสนสามแสน รายได้ต่อเดือน อาจารย์นี่เอาแรงทุ่ม จนมาเป็นแบบนี้ก็คือว่า ทำงานมาสี่สิบปี ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเก้าเริ่มได้เงินแล้ว สิบแปด สิบเก้าก็ไปทำงานได้เงินแล้วครับ เดี๋ยวอันนี้จะลงสัจธรรม ลงช่องสัจธรรม นะครับ สัจธรรมแห่งชีวิต แล้วก็สัจธรรมแห่ง การปลูกต้นไม้นะครับ มันจะได้ประโยชน์ เรื่องลดโลกร้อนโลกโลกมนุษย์เรานี่แหละสัจธรรมทำไมโลกมนุษย์เราเปลี่ยนแปลงความร้อนความเย็นความหนาวมันเปลี่ยนมากมายวุดรวดเร็ว ก็เพราะว่าเรา ช่วยกันสร้างสิ่งที่ไม่ดีให้กับโลกเราไง เพิ่ม มลภาวะเป็นพิษให้กับโลกเรา โดยที่ไม่ค่อยคิดกันว่า ก็เป็นบางบางคนนะไม่ได้ทุกคนนะไม่ได้ว่าใครนะ หรือว่าว่าคนที่ทำอ่ะ คนที่ไม่ค่อยสำนึกอ่ะ เผาหญ้าข้างทางมั่งอะไรมั่ง จุดไฟ การเผาถ่านอาจารย์ก็ส่งเสริมตอนนี้ให้ทำแบบไร้ปล่องควัน ไม่ให้มีปล่องเลย การที่จะทำปล่องอาจารย์ก็ทำเป็นท่อนะ เนี่ยไอ้ต้นหญ้าพวกนี้หญ้าหญ้าขนหญ้าคอมมิวนิสต์เนี่ย มันต้องเอาเง่าเอารากออกครับเนี่ย ถ้าปล่อยไว้หน้าฝนแล้วมันใหญ่ ถ้ามันใหญ่แล้วมันใหญ่เป็นสิบสิบเท่าของอันนี้ต้นเนี้ย เราก็จะขุดออกยากตอนเนี้ย แค่ตะขอเกี่ยวเกี่ยวมันก็หลุดแล้ว ครับ พอออกแล้วเอาไว้บนเนี้ยมันก็เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยตรงเนี้ย เมื่อ ก่อนฝนตกก่อนเดือนตุลาเถาจิงโจ้ขึ้นเต็มทั้งหมดเลย อาจารย์มามาหวด เข้าตาไปสองเที่ยว เข้าตากลัวตาบอดแล้วก็ไปหาหมอ ล้างตาโอ้วุ่นวายไปหมด เขาเรียกว่าเถาจิงโจ้ แล้วก็พวกหญ้านี้มันเพิ่งจะขึ้น น้ำมันท่วมครับมันเลยตายไปจิงโจ้ก็เหลือตรงต้นไม้อาจารย์นี่แหละ มันไม่ตอมตายมันขึ้นต้นไม้ได้ไง ก็ต้องฆ่ามันต่อไป เนี่ยแจ๋วแล้ว เนี่ย รากมันลอยครับเนี่ย ฆ่าเราต้องรีบฆ่าตอนเนี้ย ฆ่าตอนเนี้ยเดี๋ยวก็หมด ไม่ต้องไปเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดนะ ไม่ได้ผลหรอก อาจารย์นี่คน คนหนึ่งละที่ไม่นิยมเครื่องตัดหญ้าเลย ไม่เอา น้องอ่ะเขาแรงดีไม่ได้ไม่ดีก็ตัดหญ้าถ้าตัดหญ้าก็ วันหนึ่งแล้วหมดหน้าที่เขาแล้ว แล้วก็ไม่ได้ประโยชน์นะเจ็ดวันเขาก็ขึ้นเหมือนเดิม เราค่อยๆทำอย่างเงี้ย โอกาสที่เขาจะขึ้นมาอีกทีแทบไม่มีแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้เอาไปไหนไงเราเอามาหมกที่เดิมเนี่ย เม็ดเขาก็จะขึ้นไม่ได้ เนี่ยคุมไว้เลยเม็ดเขาจะไม่ขึ้นต่อ แล้วก็ดินก็ดีด้วยไม่ร้อน ตัวเป็นการห่มดิน อืม เนี่ย แค่นี้ก็ได้ประโยชน์เยอะแล้ว ครับ โอ้ใช้เวลาไปตั้งสิบสี่นาทีแล้วตอนเนี้ย นี่เป็นสวนพยุงที่ปลูกต้นสะเดานำนะครับ อันนี้สวนนี้ สองปีกว่า สองปีกว่าอีกสวนหนึ่งสามปี ที่ถ่ายคลิปมาคลิปที่แล้วอ่ะสามปี อันนี้สองปีกว่าเนี่ยที่มีเชือกเขานี่ เดี๋ยวต้องตัดออกให้หมดครับตัดออกฮะ ต้องเอาพยายามเอาให้ออกเนี่ยพวกหญ้าพวกอะไรเนี่ยค่อยๆถางไปอย่างนี้แหละ ถางให้มันเตียนอย่างนี้นะครับข้างในเนี่ยใบพยุงนั่นแหละที่มันร่วงเนี่ยใบพยุงมันก็จะคุมดินคุมดินหญ้าก็จะไม่ขึ้นครับ แล้วก็สะเดาสะเดาก็ตัดให้มันต่ำกว่าพยุงเนี่ยตัด เขาตัดอย่างนี้ก็ถูกแล้ว ตัดแล้วให้มันเป็นแตกเป็นใบเนี่ยมาค้ำไว้ ค้ำให้พยุงไม่ต้องให้มันสูงกว่าแล้ว แล้วกกกกแล้วก็มัด หาเชือกอะไรมามัด ไม่ให้พยุงโดนลมพัด ล้ม เพราะพยุงตอนแรกมันจะพยุงตัวเองไม่ได้หรอก มันจะเป็นไม้ที่ว่าเราต้องพยุงมันมันไม่ได้พยุงเรา ครับ รุ่นเรา รุ่นคนปลูกเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้เงินแล้วครับ คนก็ถึงไม่ปลูกกันไง คนที่ไม่ค่อยปลูกต้นไม้เพราะเพราะเขา เขาไม่ได้เงินไงเขาไม่ได้ใช้ ก็เหมือนทำอ่า ทำอะไรฌาปนกิจอะไรประมาณนั้นนะ คล้ายๆว่า ทำประกันชีวิตอ่ะเออทำไปแล้วตัวเองอ่ะไม่ได้ได้เงินไง ไม่ได้เงินลูกหลานได้เงินแต่ประกันชีวิตก็เห็นดีกว่าไงแต่ต้นไม้อ่ะ ต้นไม้เขาไม่เห็น ต้นไม้คนที่จะเห็นคุณค่ามีน้อยมากครับ ล้านหนึ่งจะมี ไม่ถึงหมื่นคนมั้ง หรือไงไม่รู้นะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อุ้ยอุ้ยหลุมตกหลุมตกบ่อ นะครับ เนี่ย อาจารย์ก็รอแล้วรอเล่าอ่ะจะให้ ผู้ช่วยเขามาทำให้ สุดท้ายมาทำเองจะดีกว่า แล้วให้เขาไปทำงานอื่นที่มัน ที่เขาถนัด เราก็มาทำงานอย่างนี้งานคนแก่ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไปในสวน ครับต้องทำอย่างเงี้ยทุกวันแล้วต่อไป เดี๋ยวเข้าสวนเองเลย เพราะว่างานเตางานเตาให้เขาทำกัน ให้เขาทำคนสองคน ต่อไปสองคนนั้นช่วยกันเผาถ่านช่วยกันทำ อาจารย์ก็เข้าสวน แล้วก็จะให้เขามาช่วยเป็นบางครั้งต้นไม้ใหญ่มาตัดอะไรอย่างเงี้ย ครับตอนนี้ก็สิบหกนาทีกว่าแล้วสิบหกนาทีจะครึ่งครึ่งกว่าแล้วด้วย ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสายไปสายมาอีกแล้ว คงจะตาลายกันน่าดูเหมือนกันนะ เรื่องสัจธรรมแห่งชีวิตครับโลกมนุษย์เรามันร้อนฝนตก หนาวอะไร เกิดภัยน้ำทุ่งน้ำท่วมมันเพราะคนเรานะ คนเราทั้งนั้นเลย คนเราทำให้มันเกิดนะ ป่าไม่ปลูกปล่อยโล่งเตียนเลยต้นไม้มีโค่นทิ้งกันหมด ก็ไม่ได้คิดกันว่า จะต้องทำอะไรครับปลูกไม้ล้มลุกอย่างเดียวพืชผักแล้วก็มันก็เป็นที่โล่งๆเตียนๆไปหมดนะครับมันไม่มีประโยชน์ถ้าปลูกต้นไม้เนี่ย ปลูกทนปลูกสักสามดูแลมันสักสามสี่ปีเนี่ย พอห้าปีก็จะดูแลน้อยลงน้อยลง พอสิบปีขึ้นไปนี่แทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้ว ก็ดูแลมั่งนิดๆหน่อยๆแล้ว ก็จะได้ผลผลิตแล้วครับสิบปีขึ้นไปยี่สิบปีนี่เห็นแล้วเห็นงามตัว สวยงามเนี่ยทุ่งโล่งเนี้ยนี่ที่ต้องซื้อใหม่ไง ที่ซื้อใหม่น้อง ให้น้องซื้อไปก่อน ถ้าเกิดว่าน้องเขาไม่เอาก็จะซื้อต่อเขาไล่ครึ่งครับตรงนี้ ไล่ครึ่งก็อยากปลูกป่าอย่างนี้แหละอาจารย์อยากปลูก แต่ต้องทุ่มแรงเยอะไงให้เขาทำก็เขาคงไม่ทำแล้วทำไม่ไหวเขาจะให้อาจารย์ทำ อาจารย์ก็ทำไม่ไหวอะ ทำมันก็ต้องใช้แรงใช้เงินอะเขาก็ไม่เอาต่อแล้ว เขาไม่เอาต่อแล้ว หมดไปล้านหนึ่งแล้ว ซื้อที่ก็ซื้อที่ก็ราคาเจ็ด เจ็ดแสนโถมที่ไปสามแสน เป็นล้านหนึ่งครับ หมดไปล้านหนึ่งแล้ว โหเอาแค่นี้นะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าเกิดมีโฆษณาขึ้นก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ